สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ คนเยอะจังเลย คึกคักมากเลยครับ สนามบินสุวรรณภูมิ ที่สุวรรณภูมินะครับ จะมี ศูนย์อาหารนะครับ ราคาถูก Magic Airport อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งตรง ถ้าเรามา จุดตรงที่จะเรียกแท็กซี่นะครับ อาหารถูกครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่มา ทานอาหารที่สุวรรณภูมิ Magic Food Point นะครับ คนเยอะมากคึกคักเลยครับ สนามบินสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตครับ ไปอยู่เมื่อกี้ลงไปที่ชั้นหนึ่งครับไปทานข้าวนะครับ จะเป็น food court ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง อาหารถูก คนเยอะมากเลย สนามบินสุวรรณภูมิครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารขาเข้า กำลังออกมาจากจุด ตรวจนะครับ ก็จะไปขึ้นรถ ไม่คนเยอะมากเลย <laughs> สนามบินสุวรรณภูมิคนเยอะมาก คึกคักนะครับคงแบบ คิดว่าคนเข้าคนออกตลอด24นะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปเช็คอินนะครับที่เคาน์เตอร์ เช็คอินนะวันนี้จะไปญี่ปุ่นครับจะไปเที่ยวญี่ปุ่น เดี๋ยวก็จะไป เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับขึ้นไปด้านบน ไปเช็คอินก่อนนะครับสายการบิน ดูก่อน โตเกียวนาริตะ อ๋อเคาน์เตอร์ยังไม่เปิดเช็คอิน ต้องรอนะครับต้องรอเพราะว่า เคาน์เตอร์ยังไม่เปิดเช็คอิน แต่จริงๆเราทำออนไลน์เช็คอินมาแล้วนะครับ แต่ว่าต้องอยากไปถามเจ้าหน้าที่เขาหน่อยนะครับ สนามบินก็ใหญ่โตมโหฬารเลยนะคนเยอะจริงๆมาทีไรก็มีแต่คน ทั้งขาเข้าขาออก ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับ จะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น เครื่องออกประมาณ 5:45 เกือบเที่ยงคืน แต่ว่ามาเร็วไปหน่อยนะครับ เคาน์เตอร์เช็คอินเขาก็ยังไม่เปิด ช่วงนี้ญี่ปุ่นหนาวนะครับหนาวมากๆเลยล่ะ ต้องเตรียม ชุดกันหนาวให้พร้อมนะครับ แต่ว่าอยู่ที่กระเป๋าแล้วนะครับกระเป๋า คนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะ เคาน์เตอร์เช็คอินยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยว โอ้คนเยอะ เดินจะชนกันเลย <laughs> ตาลายละตาลายละ คนเยอะมาก เดี๋ยวไปเช็คเวลาอีกที เครื่องออกนะครับ 5:45 ยังไม่เปิดเช็คอิน คนเยอะจริงๆ โอ้โหนี่สายการบินอะไรเนี่ยคนเยอะมาก เข้าแถวยาวเลย กว่าจะได้เช็คอินนี่นานมากเลยนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห เคาน์เตอร์เช็คอินยังไม่เปิดนะครับต้องรอก่อน <coughs> มาเร็วไปนะครับ แต่ก็โอเคนะครับเพราะว่าละ คนเยอะนะครับคนเยอะมากนะครับ เราไม่แน่นอนหรอกมันอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะครับเราก็ต้องมาเร็วก่อน เพื่อ เหตุฉุกเฉินนะครับเห็นเมื่อวานนี้ว่าสนามบิน ระบบล่มนะครับขาเข้านี่คนรอเยอะเลยนะครับ วันนี้เราขาออกนะครับจะไปญี่ปุ่น ก็เลยมาเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เคาน์เตอร์ยังไม่เปิด เดี๋ยวรอก่อนนะครับ จริงๆทำออนไลน์เช็คอินมาแล้วนะครับแต่ว่า จะไปสอบถามเจ้าหน้าที่เขานะครับเรื่องกระเป๋านิดนึง ญี่ปุ่นนะครับช่วงนี้หนาวเขาบอกว่าอากาศหนาวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ เครื่องกันหนาวต้องพร้อมนะครับ แล้วก็เราจะไป ตะลุยหิมะด้วยนะครับ มันต้องเตรียมความพร้อมนะครับร่างกายไหวเปล่า มันต้องไหวนะครับต้องไหว ดูบรรยากาศนะครับ คนเยอะมากคนเยอะจริงๆ ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ อันนี้อยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินต่างๆนะครับ จะเห็นนะครับว่า แต่ละเคาน์เตอร์นี่ คือผู้โดยสารเข้าแถวยาวมากยาวจริงๆ คนเยอะจริงๆครับคนเยอะจริงๆถ้าเข้าไปด้านในนะครับที่เป็นด่านตรวจคน นะครับ แล้วก็จุด สแกนทางเรื่องความปลอดภัยนี่แถวน่าจะยาวเลยละนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแล้วเราอีกแป๊บหนึ่งเรา ให้เคาน์เตอร์เช็คอินเปิดแล้วเราค่อยไปสอบถามพนักงานนะครับ ตอนนี้ก็ยืนรออยู่แถวนี้แหละ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับเพิ่งเริ่มทำได้ไม่เท่าไหร่นะครับ เพิ่งเริ่มมาทำแบบจริงจังนะได้ไม่นานนะครับ ที่ผ่านมาก็ดูแต่คนอื่นนะครับ ก็เลย เห็นคนอื่นทำมันก็สนุกนะครับ น่าสนุกดี ก็เลย ลองทำดูบ้างนะครับทำดูบ้าง <laughs> ก็ตอนนี้ผู้subscriber ก็มี ผู้ติดตามก็ 1,200 กว่าแล้วนะครับ เหลือชั่วโมงการรับชมนี่แหละนะครับ เหลือชั่วโมงการรับชม คิดว่ายากอยู่นะ <laughs> ทำไงถึงจะได้ 4,000 ชั่วโมงอ่ะ เพื่อนๆที่ผ่านแล้วมีเคล็ดลับหรือมีวิธียังไงบ้างครับแนะนำหน่อย นะครับ 4,000 ชั่วโมงนั้นรู้สึกโอ้โหมัน สำหรับมือใหม่มันมีความรู้สึกว่ามันยากอยู่นะยากอยู่นะ ทำไงถึงจะได้ 4,000 ชั่วโมง แต่ก็มันก็ท้าทายดีนะครับท้าทายดีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ว่าคนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆ กำลังเดินไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ จะไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะ จริงๆก็ทำออนไลน์เช็คอินมาแล้วครับ คนเยอะมาก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณจากใจจริงๆมือใหม่หัดขับครับมือใหม่หัดขับ กำลังเรียนรู้นะครับกำลังหัดทำนะครับ กำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่น ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ โอ้ ทุกเคาน์เตอร์เช็คอินเลยนะครับคนเยอะมากๆ <laughs> มีทั้งคนไทยทั้งต่างชาติ คนเยอะจริงๆ ทุกเคาน์เตอร์เช็คอินคนเยอะมากๆ <laughs> โอ้คนเดินทางไปไหนนะ จริงๆเราจะเช็คอินกับสายการบิน ชิปแอร์นะครับไปญี่ปุ่น จริงๆเคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ที่แถว C นะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นเวียดเจ็ตนะครับ เวียดเจ็ต ชิปแอร์ไปโตเกียวก็ยังไม่เปิดยังไม่เปิด รออยู่นะครับ <coughs> โอ้ ตาลายเพราะคนเนี่ยแหละ <laughs> คนเยอะมากนะครับตาลายเลย <laughs> อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ คนเยอะจริงๆ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะเดินจะเข้าไปด้านในแล้วนะครับ จะเข้าไปบริเวณ security check แล้วก็ตรง จุดตรวจนะครับด่านตรวจ ไฟลต์ออก 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 45นะครับเกือบเที่ยงคืน แต่ว่ามาเร็วไปหน่อยนะครับก็เลยต้องรอนะ <laughs> แต่ก็คิดว่า มาเร็วก็โอเคนะ คนเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะ จุดตรงsecurity check แล้วก็ตรง เจ้าหน้าที่ตมน่ะ ไม่รู้จะแถวยาวหรือเปล่านะครับ มาเร็วไปนะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันนะดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปติดอยู่ตรง security check แถวยาวๆนะก็ อาจจะเสียเวลานะครับ แต่ก็เผื่อเวลาไว้แล้วนะครับ เครื่องออก 5 ทุ่ม 45นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวขอตัวไป ทำการสอบถามเจ้าหน้าที่เขานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเข้าไปด้านในเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ